น,นายธนรอดฮะรจนาก,กุลเศษสอสอชนบุรีพักประชาธิปัตย์ไปงานเนี่ยฮะงานลูกเสือเนี่ยฮะคือถ้าถ้าเป็นคนเพื่อไทยหรือเสื้อแดงทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะแล้วคุณลองดูแล้วกันนี่คือเขากำลังร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้ายอยู่หัวอยู่เสื้อสีชมพูอุตสาใส่เสื้อสีชมพูเลยนะฮะนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ประชาชนไม่ทำอะไรเลยไหนบอกว่านี่เป็นพรรคที่เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วคุณนั่งกล่าวหาอีกฝ่ายว่าต้องการล้มเจ้าถ้าเป็นคนเพื่อไทยหรือเสื้อแดงเนี่ยลองนั่งแบบนั้นเวลาเขาเล่นเพลงสรรเสริญเนี่ยนะฮะอีกวันตายแล้วนี่คือสองมาตรฐานคุณจะไม่เข้าใจกันฮะเหลือเชื่อเหลือเชื่อ ตึกตาม i n t e l l i g e n นะฮะสำหรับรายการต่อไปพบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับสำหรับ The Daily Dose วันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ